ขาหนูโอ้เมนูเมนู
เมนู เมนูคือ
ถ้ากันไปเมาโจ๊ก
รายการอาหารนั่นล่ะ ว่ามื้อนี้เฮาสิเฮ็ด
นี่ครับเมียไอ้
ต้มมีมีต้มแซ่บต้มแซ่บใส่ใบสมมง
เดี๋ยวสิดัง
สมนี่ใส่ใส่ใบสมมง
ดังได้เดี๋ยวเป็นพระเอกยูทูบไปเพิ่นนะ
ชดนี่
ใหญ่เขานับได้
สมพอดีใส่หลายกับสมซำนี่ ใส่หน่อยกับสมซำนี่
ตีซี่ตีห้ากระไทย
สิมีลาบ
แล้ว
นี่ลาบครับ
ลาบการเด็ดขาดด้วย
ลาบยังไง
ลาบปลาอีกำ
ครับซิมเมืองนายเป็นไง
รอกินเรา
ปลาอีกำนี่ขันภาษากลางก็สิว่าปลาคุณกำ
บอกภาษากลางว่างไง
ปลาคุณกำ
ไปอีกำมือ
อีกา
ไป
บ่
หัวอีว่ะ
ผมก็เลยว่ามันนั่นอ๋อ
ก็ต้องคุณ
ปลาปลาคุณกาเหรอ ปลาคุณกาครับ
ปลาคนกา
ฮะไปยังก่อน
ปลาดำ
ไปอีกาบ่
รสชาติอะไร
อีกาบ่สุภาพนะครับคำว่าอีบ่สุภาพ
ภาษากลางก็ไป
ต้องปลาคุณกาบ่
กาดำ
เอียงนี่ใบยังใบนี่
คุณติ้ว
โอ้ใบติ้ว
คุณติ้ว
เอาไหม
เอาไหม
มันใบมง
ฮะ
แม่แมนติ้วติ้ว
คุณคุณติ้วคุณติ้ว
ใบมงใบ
เอา
ไม่มง
จัก
กิน
กินกับปล่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลาบเป็ดเดี๋ยวยิ้มครับ แน่นอนครับเมาทั้งเมา
ฮะฮะลังเทียเขาจะถือว่า
บ่ละมือเดียวกันละ
ผักอีติ้วผักอีติ้วนี่มันบ่สุภาพแล้วเขาเรียกแบบสุภาพผักคุณติ้ว
ขึ้นไหล มันบอกเข้าไปมาถึงไม่รอด
คนหอยน้ำคนอยู่หนาเซเว่นนี่นะ
ไปได้ฮะ
มาแล้วนอนกัดเกี่ยวนอนกับบ่รับอยู่เบิดขึ้นออกมาบ่ได้
จับ ลาบนี่สุดยอดเลย
ครับซิมไหมไอ้ซิมผมมึงนะครับ
ให้ คุณไอ้ประเทศ
ซิมซิมซิม
ซิม
ซิมนะครับ
สด
อย่ากินนะ
แซ่บ
ซิมซิมซิมไหม
ซิมเอ็นครับหน่อยๆหรอวะเนาะ
เออคำใหญ่ตัวเขายังอย่างน้ำเนาะ อุ่น
ก็แข็ง
นี่แหละครับนี่แหละ นี่ครับ
คันว่าแซ่บคือใส่หัว
สไตล์สไตล์เออสไตล์ยูทูบ
โอเคหมดต้นแล้ว
เดี๋ยวท่าน คันว่าแซ่ก็ว่าไปโรงพยาบาล แต่ว่าไข่
ทะเลาะอยู่
ปลาไปน้ำมองหัวปลาไปน้ำ
ฮะ
หัวปลาไปน้ำ
เออหัวยังไงเนี่ยนอน
อะไรเงี้ยนี่อากาศอะไร
นี่หัวมันอะไรวะ
โอ้ยนี่ล่ะที่ต้องการน่ะ
บ่เก่งใจ
คันหมดตัวคันบ่ได้กินตัวนี้บ่แล้วงานล่ะ
เพราะคนเร็วคนเอาคนเร็วเนาะ
เดี๋ยวหันหลังใส่
หัวพ่อซีเด้อที่
ผู้กองไว้ก่อน
หัวบรถ
เมื่อนั้นพ่อบ่เฒ่าไปปุ๊บลูกเคยสอด
เดี๋ยวจะลองซิมมันครับ
เอ้า มาไม่ยัง เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวจนด้วย
ไปไปปั้นได้หนาน
ไฟยังมีหอดไหม
ยังครับยัง
ปลาเกินบ่
ปั้นใส่เอา
ตรงไปนี่
นี่บางไอ้บนมากหัวไป
ทะลุวัดป่าพ่อเจริญ
มากหัว
แล้วก็มันก็มีทางน้ำนี่ก็เลี้ยวมากกับตรงกลางนี่ดิ
เลี้ยวซ้ายนี่บ้านหนองสาง
ปลาจากเขื่อนด้วยครับนี่
อืม
เขื่อนลำเปา
เลี้ยวซ้ายก็สามแยกหลัง
จังหวัดกาฬสินธุ์
หนองกลาง
แต่ว่า
กันเลี้ยวเอาเส้นเดียว
จับได้อยู่ในเขตสามชัย
เลี้ยวขวามาทางเฮาแต่ว่าเลี้ยวซ้ายไปหนองกลาง
กินกันอยู่สามชัยนั่นล่ะ
ป่ายางแล้วก็เข้าหนองกลางเลย ซื้อจำไม่ได้วัด
แต่ว่า
วัดป่ายาง
ตรวจสอบเซล
มั่งก่อน
เมื่อคืนนี่ทางลัดหลาย
เอา
ทางลัด
กินได้นี่มันบ่
เอามั่งมั่งครับมั่งมั่งแต่ละส่วน
ดิ
ครับ คันคันยกมาหมดนี่มันสิมั่งบ่หมด ต้องมั่งทีละส่วนทีละส่วน
ขึ้นนี่ ช่วงแรกมัน จะได้มาหา
ส่วนนี้มันสิเป็นส่วนส่วนส่วนที่ดุ
ไม่ยากนะแต่ว่า
ส่วนที่ดุมันสิ
ประมาณทุ่มน้อยๆเมื่อคืนนี้
มันซื้อคือไปกิน
โทรหายบ้านเขามา
<laughs>
แต่เดียวได้
เสียตองว่าเอาให้มันซื้อกินได้หมด
จำลักษณะรถ
เออ
จำคนเรื่องวัฒนาลงเลย
จำลักษณะรถ
เบิ่งอยู่ไกลปานนั้น
ให้นั่งฟอ
สายตายาว
นั่งฟอไปเรื่อย
ยันไปทางของเขานี้นะหาปลามากอีก ก็มาแย่งเขาเดี๋ยวจ้างว่าคุยกันดิ
ไปแน่
เพื่อข้อมูล
นี่ กินปลาคันบ่กินหัวนี่บ่แล้วเด้อสิบอก ได้กินหัว
เมื่อหน้าต้มปลารสเป็นยังไงเนาะบัดนี้
ขนาด ขนาดผู้ ผู้มากก่อนกินก่อนน่ะนั่งเฝ้าซื่อๆยังยังบ่มีโอกาสได้กิน นั่งเฝ้าไว้ทา
อ่า
อ่า
เจ้าภาพ
ให้ให้ผู้อาวุโสกินมา
ชุดซื้อเป็นเจ้าภาพ
อ๋ออย่าว่าอาวุโสไหมล่ะ
สุดยอดฮะ
ใส่อาวุโส <laughs> เมื่อหน้าต้มปลารสเนาะ
บ่
ทำไม
อ่าคันคันต้มปลารสนี่ให้ผู้อันอันนั้นอ่อนไว้กิน
นี่ครับ ขอบคุณเจเพิ่นครับเพิ่นเอาพริกมาให้
บอกเพชร
ครับ
ย่านเนี่ยมันเป็น
นี่ครับ
อื้อหือ
อันนี้ไอ้บนกินผู้เดียวกับเมดครับนี่
ปาด
เป็ดทอดตีหาครับอันนี้
เป็นมวยใหญ่เด้อ
เนาะ
โว้ยแม่นอันหมักหวานตรงนึงหันเด้อ
เดี๋ยวครับลองเบิ่งกันนะ
มันเพชรแท้บาด
กินกินรุ่นนี้กินนอนบ่ได้นอนแล้ว
เป็ด
มันสิหัวห้าหัวห้าอยู่บนขึ้น
เป็ดทอดตีหาวะ
โอ้ยหอดที่ห้า
มือแม่นสิเป็น ลูกไปเซเว่นไม่เท่าไปยังไปซื้อของหวานมาค่อยกิน
ดีเลยนี่มาหวาน
มาใครได้มีเซเว่น
มีสุยางเหรอ
เพื่อนมีเซเว่นใครอยู่ผมอยู่ไก่หมูนะ
ไหนผมอยากว่ากี่โมงเสร็จไปพอสองชั่วโมงหรอก
หักหัวบ่เลย
เป็นยังคือหักไป
มันใหญ่ มันใหญ่มันแข็ง
เอ้า
มันยังแข็งว่าพี่ครับ
มา
โอ้
มื้อนี้มันอังคาร
เฮ้ยจะว่าต้องซุกบ่
อังคารครับอังคารอังคารเลยครับ
เรายังไม่เวลาสามมื้อ
ครับบรรยากาศครับ อยู่ทุ่งทุ่งนาครับมื้อนี้
ว่าผมมาเฮ็ดละ ว่าให้กีฬาประเทศไปเลย
เป็นจังไงเขาเขาเล่าว่าหวานอยู่เนี่ย เขาว่าเขา
เฮ็ดให้ปานนั้นแล้ว ท่านประธานเนี่ยได้คำเฮ็ดไปแล้วโอ้มันสิได้
มันบ่แม่นไง
มาแม่ม
เจ้าเป็นก็
มึงอยากเอากล้องกูบ่มึงงั้นมาแม่ม
กระโนกระโนโอ้ยฉันกล้องนี้เราฉันมีเนี่ยแบบ
ถึงเมื่อได้นี่บอก
ถ้าผมเนี่ย
มาแม่ม
เขาเวียน
มาแม่มมึงไปแซงเกียงกันไป ไปไกลมึงอ่ะ
ใครไม่มี
อย่างผมตัดสินบอลเจ็ดคนนี่เลยว่าตัดสิน
เดี๋ยวครับมื้อนี้มางานมันเกิดไอ้นนท์
วุ่นวาย
กรรมการมัน
แม่นแม่น
อู้ไฟก็บ่เห็นเนาะแม่นที่ออนสดอยู่
เคยตัดสินได้ไหมล่ะ
บรรยากาศครับอยู่ทุ่งนานะครับนี่
หอนยาม
ก็มีไฟ
ผู้ใดเมากันแล้วแต่ไฟสิตัดสินกันหมด
ใส่ใส่โคเด็กปั่นครับ
ย่านค่ำกันเนาะแต่พอได้ก็
ได้บ่
บังฟัด
เลยมันเลยมันซีเรียสนะเน้นเน้นห้าอย่างเดียวนะเน้น
บังฟัดบังฟัดนี่ผู้ใดเนี่ยบักขาแต่ซบ
คือตัดสินบเรียกคู่
อันให้
คำสังเทียน
คันผู้ใดบ่มีเงินโทรให้โทรไปหาเบอร์นี้ว่าซั่น
คำสังเทียน
ไปหาบังฟัด
เดี๋ยวเบียร์มาให้กรรมการอย่างละ
นี่ครับแล้วเก็บมื้อนี้ก็แซ่บครับมื้อนี้ลาบปลาครับผม
เออย่านสลัดไตมองวันนี้เนาะ
ลาบปลายังไง
ขาด
ลาบปลายังก่อน
เดียวยิ่งเลย
ปลาอีกำครับปลาอีกำนะครับเด้อปลาอีกำ
เบอร์โทรบังฟัด
คำสั่งของมันครับมันไม่ได้ยิงผู้เดียวหรอกครับตามคำสั่งของมัน
ว่าข่าวว่าเขาโยนมันนะยิ่งเดียวเลยแบบ
เดี๋ยวครับพอกับหน้าทั่วไหมครับ
น้องยิ่ง
เบือนคลิปหน้าครับผม
แต่ แต่แต่แต่พยาบาลนั่น